เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีข่าวสารข้อมูลมาเกี่ยวกับในเรื่องของ collab กันนะครับ ทุกคนทางทีมงาน confirm แล้วนะครับว่าเป็นการ collab กันจริงๆนะครับผม หลายคนเดาไปในเรื่องของการ host หรือการแต่งตัวเนาะแต่ต้องบอกก่อนนะครับหลายคนก็น่าจะผิดพลาดไปนะครับ จริง ๆ มันเป็นเรื่องของ collab กันเลยนะครับผมเขาบอกว่าชมไปดูตัวอย่างของการ collab ครั้งใหม่ของ Summoners War นะครับว้าวมาดูกันซิว่าเขา collab กับอะไรนะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับผม collab กับตัวของ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมว้าวก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรนะครับและที่สำคัญ ในวันที่ 28 กุมภานะครับผมร่วมสัมผัสตำนานตัวใหม่ แสดงว่าวันที่ 28 เนี่ยทางตัวของ Assassin's Creed เนี่ยน่าจะมาแล้วนะครับทุกคนว้าวแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมาครบ 5 ธาตุไหมหรือจะมายังไงบ้างอันนี้คือไม่ทราบจริงๆ แต่ก็เตรียมตัวนะครับบอกได้คำเดียวว่าเตรียมตัวให้ดีนะครับผมว้าวคือต้องยอมรับนะครับว่า รอบนี้มาเร็วมาก <laughs> มาเร็วมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปชมในเรื่องของเอาวิดีโอตัวอย่างกันไหมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน อันนี้เป็นเดี๋ยวผมย่อหน้าจอให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอตัวอย่างแล้วกันนะครับ ใครที่แบบสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใน YouTube ให้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาหน้าจอเต็มไปเลยนะทุกคน let's go อันนี้คือเอ้ยกิฟฟอนเหรอครับกิฟฟอนลมแฟวบินมาครับผมเฮ้ยเกาะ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 ฟึบ ฮะ เดี๋ยวพี่ผมจินตนาการว่ามันต้องโหดกว่านี้เยอะเลยนะพี่เดี๋ยว อะ นี่อย่างเนาะอาร์ค โลโก้เกมนะเหลือเชื่อเฮ้ยหายไปแล้วครับผม What the hell โอ้ เออว่ะเฮ้ย แกมันเหมือนกับ ตัวละครหนึ่งเลยครับผมที่เหมือนมีคนเอามาให้ผมดูแกเป็นเกมเนี้ยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นเกมเนี้ยนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาให้ดูก่อนนี่ไง เมื่อวานนะครับผมคุณฟีดเนาะคุณฟีดนะครับผมได้อยู่เฉยๆก็เหมือนคล้ายๆกับส่งในเรื่องของรูปโปรเขาเรียกไงนะรูปภาพรูปนี้มานะครับว่า มันเหมือนกันเลยนะครับผมเมื่อกี้เท่าที่ดู teaser มาคล้ายกันมากครับผมนี่ไอตัวขาวๆนะครับผมโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะแต่เท่าที่ดู teaser มาเมื่อกี้บอกได้คำเดียวว่าเองก็แอบตกใจเหมือนกันนะทำไม Assassin's Creed ผมตัวน่ารักขนาดนั้น เห็นปะทุกคนมันตัวแบบตะมุตะมินะเห็นไหมมันดูแบบน่ารักน่ารักนะครับผม มันดูน่ารักน่ารักนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่า แอบเซ็งๆอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่า collab มาแล้วก็เตรียมตัวรอสกอร์กันแล้วกันครับจะมาแค่ตัวเดียวหรือเปล่าหรือจะมาครบ5ธาตุอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาบอกข่าวสารแล้วกันว่าcollab มาแล้วนะจ๊ะ